สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phakdi Manee family นะคะ วันนี้พวกเรามาเซ็นเตอร์พาร์คกันนะคะ ทางใต้ของเนเธอร์แลนด์นะคะ ขับรถจากบ้านเรามาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ คืออีก 10 นาทีก็จะไปเยอรมันแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นแผนการของโยฮันนะคะ ไม่เชิงว่าแผนการเป็น plan ค่ะของบ้านเราคือโยฮัน plan มาเที่ยวที่นี่มาปาร์ตี้วันเกิดของหมิวกันที่นี่นะคะ ปีนี้ก็จะ 30 ขวบปีบริบูรณ์แล้วค่ะ เรามานี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ มีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย เด็กๆก็คง happy แน่นอนนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายภาพกิจกรรมต่างๆ มาให้ดูนะคะ อันน่าเป็นจะได้เป็นอะไรนะ เป็นหมู เกิดปีหมูไง บ้านหมู
Laat op de trappen staan.
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ นั่งรถเหรอคะ รถมันเล็กไปไหมคะ
Hè?
จ๋า อะไรลูก เมียน่าอยากเห็นม้านะคะ เมื่อกี้ก็เลยพามาหาม้าไม้ก่อน ได้ขี่ม้าไม้เลยสมใจอะเมียน่าขี่อะไรคะ ขี่อะไรนะ ชอบไหม เจ็บตูดปะ <laughs> โอเคค่ะ น่ารักมาก
Zo, hey, zweef tepels man.
หูอัพไปดุนทีรัก <laughs> ดรายอม <laughs>
En dat is snel groeiende bamboe.
Ja?
รักน้องเหรอ
Ah.
สนุกไหม เดี๋ยวป้าป่ารอป้าป่า
Papa is te groot.
เดี๋ยวได้ออกมา
Papa is te groot. Dat is te groot.
ป้าป่าตัวใหญ่ไปสำหรับที่นี่นะ ไม่ไหวไม่ไหว
Ja? Lukt dat? Ik kan beter boven vasthouden. Boven vasthouden. Wat een? Ja, ja. Nee? Wel toch?
ทำเสียงลิงให้โอมาเลย ไม่แย่งกับข้าวเขากินนะลูก แม่บอกน้องว่าไม่ไปแย่งกับข้าวเขากิน ลูกชายเป็นคนทำทุกที่ให้เหมือนบ้าน อยากเล่นยังไงก็เล่น อยากจะนอนไม่สนชุดจะเปื้อน ไม่สนว่าเป็นที่ไหน คนชอบเล่นธรรมชาติ เล่นทรายเล่นน้ำ ห้ามยังไงก็ไม่ได้ รู้ตัวอีกทีเปียกไปแล้วครึ่งตัว นี่มาถึงแค่2 ชั่วโมงเอง เราอยู่กันอีก4 วันนะคะคุณผู้ชม เจเดนสนุกไหม สนุกไหม
Maar dat is wel heel leuk, kunnen kinderen ook kersen plukken.
En dan heb je verse kersen.
Ja. Dat is echt wel de moeite
Ja, en die zijn nu...
Nu zijn ze ook lekker.
Ja, nu zijn ze
Ja,
เรามาเซ็นเตอร์ปาร์คนะคะ ก็จะมีทุกอย่างนะคะ ทั้งข้างเล่น เล่นข้างในของเล่นข้างในค่ะแล้วก็ข้างนอกนะคะ outdoor indoor นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มีร้านอาหาร มีเครื่องขายของชำร่วย ขายซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ ร้านอาหารมีทุกอย่างครบหมดเลยค่ะ แต่ราคามันก็จะ double กับข้างนอกไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเล่นน้ำกันค่ะ
Lekker pastaatje.
Vier. Was is nog leuk?
Heel lekker pastaatje, hè?
Waar is Cassie?
Koop ik wel,
Wat Cassie? Nog klein.
hoe heet dat? Tortellini.
Niet klein.
Dat kan ook.
เล่นน้ำสนุกไหม
ใช่แล้วก็สามครั้ง
ไปอีกเหรอ
ใช่แล้วก็สามครั้ง แล้วก็ไปสามครั้ง
โอเคครับ
อาฝากน้ำตามไม่หน่อย
และนี่คือบ้านพักของพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างในนิดหน่อย อุ๊ย ขอโทษครับ มีครัวด้วยนะคะ น่ารักมาก ห้องอาบน้ำ น่ารักสะอาดมากเลยค่ะ จ๋า อยู่นี่ เขามีห้องนอนใหญ่แบบนี้2ห้องนะคะ แต่ที่จริงตรงนี้หมิวคิดว่าเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าอย่างเดียวแต่ที่จริงแล้วมันมีเตียงเด็กตรงนี้ด้วย จะนอนข้างบนใช่ไหม
ใช่
น่านอนไหน
มาข้างล่าง
โอเค นอนกัน2คนตรงนี้โอเค
ใช่
โอเค นอนด้วยกันยะ
ดูสิ มันมีเล็กตรงนี้ด้วย
ไหนลองเปิดดิเปิดได้ไหม ย่าโอเค
Hij kan ook niet uit. Doe. Ik krijg gewoon niet naar bij de ook. Tje, doe.
โอเคนอนเลยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
Doei!
Merry Christmas.
นะเบาๆไม่ตีกันไปเร็ว ออกไปข้างนอกเร็ว
แม่แม่เอา Kees, ik niet lief.